ฝนตกอย่างนี้นะครับพี่น้อง เรามาทำน้ำหมักรดฟางให้วัวนะครับ ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ฝนเริ่มตกมานะครับหญ้าตามทุ่งนาก็เริ่มขึ้นนะครับ แต่หญ้าขึ้นได้ไม่กี่วันเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็จะไถกลบหมดนะครับพี่น้องเกษตรกรที่มีวัวเลี้ยงนะครับ ไม่มีโอกาสได้เอาวัวไปปล่อยตามทุ่งนะครับเพราะฉะนั้น สุดาฟาร์มก็อยากจะแนะนำให้พี่น้องทำน้ำหมักนะครับรดฟางให้วัว ลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องไม่ได้ดูไม่ได้ชมอาจจะเสียใจนะครับ คือวัวของผมนั้นนะครับได้เอาไปเลี้ยงในทุ่งโดยการมัด ตัวแม่มันก็มัดนะครับพี่น้องส่วนลูกสาว แล้วก็ ตัวอื่นๆที่มันไม่เคยแยกฝูงไปนะครับเราก็ปล่อย นะครับ1 เดือนเต็มเราทำดูแล้วก็สังเกตดู ก็ผลปรากฏว่า วัวเราผอมนะครับพี่น้องครับ ผอมมาก เพราะว่าเขาตากแดดทั้งวันแล้วก็หญ้าก็น้อยๆ แห้งๆนะครับ เขากินได้ไม่เต็มที่ แต่เขาก็ ช่วงค่ำๆเขาก็ได้กินได้เล็มหญ้ารอบๆคันนาบ้างนะครับ แต่ก็สรุปแล้วนะครับ สู้การ เลี้ยงในคอกไม่ได้โดยให้กินฟางนะครับพี่น้อง แต่มันก็เปลืองฟางหน่อยนะครับแต่วัวเขาอ้วนนะครับอ้วนปกติ ทีนี้วันนี้ผมก็เป็นวันแรกที่ผมเริ่ม ให้เขากินฟางโดยผมรดด้วยน้ำหมักที่ผมทำนะครับ ก็คือทำ ในถัง200 ลิตรนะครับแล้วก็เติมด้วยกากน้ำตาล2นะครับผมใช้กากน้ำตาล2 แกลลอน แต่ผมจะ ไม่ใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้องเพราะว่ามันแพงมากปุ๋ยยูเรียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปทำด้วยกันท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับทางโน้นก็น้ำเชื้อ แล้วก็ถัง ผมทำ ต้องทำไว้ตลอดนะครับพี่น้อง ทางงวดนี้ก็จะเติม กากน้ำตาลไป2 แกลลอนนะครับ ก็แกลลอนหนึ่ง95 บาทซื้อมาตะกี้นะครับพี่น้องครับ ถ้าว่ามีพวกแป้งพวกอะไรก็ใส่เลยนะครับพี่น้อง อันนี้ผมปั่นเสร็จก็จะรดฟางให้วัวเลยนะครับ อันนี้ที่ผ่านมาไม่ได้ใส่กากน้ำตาลมันจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ นี่แหละครับ หน้าฝน ไม่ต้องปล่อยวัวนะครับทำกากน้ำตาลให้วัวเรากินแบบง่ายๆนะครับเป็นกากน้ำตาลเต็มไปด้วยโปรตีน นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ใส่ยูเรียนะครับหากว่าอยากให้มีโปรตีนก็ใส่ยูเรียไป1 กิโล นะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำเก่ายังอยู่ อันนี้ผมล้างตลอดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ปั่นในลักษณะนี้นะครับก็ปั่นประมาณ สัก20 นาทีนะครับให้น้ำเขาละเอียดนะครับพี่น้องครับ ฝนตกเดี๋ยวเราไปอยู่ในร่มก่อน อันนี้ผมก็รดของเก่านะครับพี่น้องดูวัวเขาก็กินนะครับ นี่แหละครับพี่น้องการผลิต น้ำโปรตีนรดฟางให้วัวนะครับ อาเมนี้เขากินดีมากนะครับตั้งแต่ผมเอาไป เลี้ยงข้างนอกนะครับพี่น้องผอมโซเลยนะครับ เห็นได้ชัด แต่ก็คอยดูนะครับกินตัวนี้ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ เขาก็อิ่ม นะครับก็มีเนื้อมีนวลต่อ นะครับเพราะว่าผมเลี้ยงผมก็รู้ใจนะครับพี่น้องเหมือนตัวนี้นะครับ หากว่า เราปล่อยให้กินอยู่ในคอก ท้องเขาจะอิ่มตลอดนะครับ ปล่อยไปในทุ่ง นะครับก็เลยพร้อมเลยนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวปิดไฟนะครับ ปั่นเสร็จแล้วผมให้กินเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องหาว่าเราให้กินลักษณะนี้วัวเราก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็สมาชิกบางท่านก็โทรมาถามนะครับ ก็ให้ทำไปเถอะนะครับ กี่กิโลกี่กิโลนะครับ ให้เราประมาณการเอา แล้วก็ทำนะครับวัวเรากินอ้วนแน่นอนนะครับ พี่น้อง ก็จากช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ